สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมิดสู่ทุกคนจ้า <laughs> สบายดีเช้าวันอาทิตย์จ้าพี่น้อง กะมื้อนี้น้องคอนออกมาสวนมันเด้อจ้าพี่น้อง ออกมากับอีพ่ออีแม่ <laughs> ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ອອກມາ. ມັນເຮົາກະໃຫຍ່ແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ຖ້ວມຫົວໝົດແລ້ວ. ຕົ້ນມັນເຮົາກະໃຫຍ່ໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງ ມືດອຶບຕຶບແນມເຂົ້າໄປ ຕົ້ນມັນໃຫຍ່ໝົດເລີຍ. ກະຈັກອີ່ພໍ່ເພິ່ນຊິພາເຂົ້າມາເຮັດຫຍັງແລ້ວມື້ນີ້. ເພິ່ນວ່າມີວຽກຢູ່ສວນມັນມື້ນີ້ ພາກັນເຂົ້າມາ. <laughs> ເບິ່ງ ອັນນີ້ກະແມ່ນເຂົ້າໄຮ່ເດີພີ່ນ້ອງ ຂອງອັນຄົນຂ້າງໆນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນປູກເຂົ້າໄຮ່ງາມຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ສູງພຽງຄໍພີ່. <laughs> ນ້ອງຄອນກັບອີ່ແມ່ກະຂີ່ລົດຈັກມາພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ມາທາງເປື້ອນລົດລົ້ມ <laughs> ພະລາດ ມື່ນຂີ້ຕົມກະຖືກ. ແລ້ວກະພໍດີແວ່ເຫັນເຫັດມານຳທາງ ລົງໄປເກັບເອົາເຫັດນົກຂຽນ ແລ້ວກະເຫັດດິນພີ່ນ້ອງ. ກະມື້ນີ້ກະຊິລົງໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຢູ່ຫ້ວຍເລີຍກັບອີ່ແມ່ ກະຖືເອົາຢານາງມາ ຢານາງ ແລ້ວກະຜັກຂະແຍງ. ເຫັດດິນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນແຄມທາງຈອດລົດເອົາ ກຳລັງນ້ອຍໆ ພໍດີແຊບ. ກະຈອດລົດໄວ້ຢູ່ອັນແຄມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ບ່ອນເຮັດກິນກໍຢູ່ໃນພຸ້ນແຫຼະ ບ່ອນເອົາເຄື່ອງໄວ້. ໃຫຍ່ຄັກຂະໜາດ. ນ້ອງຄອນກະດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ. <laughs> ຈັກອີ່ພໍ່ກັບອີ່ແມ່ຢູ່ໃສລະບັດນີ້? ພໍ່ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຫົວໂພນອັນນີ້ກະອີ່ພໍ່ປູກໝາກແຂ້ງພີ່ນ້ອງ ໝາກແຂ້ງຂົມ ກິນກັບປົ່ນກັບລາບ. ບ່ອນໃດເປັນຫົວໂພນກະຊິປູກໝາກເຂືອ ໝາກແຂ້ງ ແລ້ວກະໝາກຖົ່ວ. ເຄືອໝາກຖົ່ວຢູ່ແຈຕອນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຈັກເປັນໝາກຫຼືຫຍັງ ເຫັນອີ່ພໍ່ເພິ່ນປູກຕອນນັ້ນ ປູກຕາມໂພນນີ້.
แกงหน่อไม้บ่แม่มื้อนี้ เห็นมีผักกะแยงในกระตารถ
นี่ยานางก็เต็ม
เออ นี่ได้ยานาง แม่
สบายดีพี่น้อง
เพราะ
สบายดี
<laughs> พากันนั่งอยู่ห่มต้นมัน
มาขุดเบิ่งหัวมันพี่น้องเอ้ย
เห็นนี่แม่ขุดเบิ่งเมื่อกี้นี่
เขาว่าบ่มีหัว บ่เป็นหัว บ่มาเบิ่งนั่นก็เห็นอยู่ มีอยู่
เลยของ
ขุดดูพ่อ ขุดลองมึงดู
เต็ม
เห็ดเนี่ยนะแม่
พอยันเสียง
ใช่
นี่เด้อ นี่
มาขุดอยู่นอกกะจิจิกัน
ใหญ่แล้วบ่ซ้ำนี่
ตายว่ะ ข้อยก็เลยอยากหากู
ปกไว้ ปกไว้
ขุดมามกมาละ
บ่
พอให้มาเสีย
ได้เห็ดเนี่ยจ้ะนะ
มาสับเครือ โอ้ย อันไหนให้เป็นหัวข้างเห็ดยังนี่เฮ้ย เห็ดอันนะ เห็ดขาว ใช่เห็ดเฮาเก็บกินนี่
ลงไปเอาน้ำมันอยู่ห้วยบ่แม่
ทำไมมีบ่เห็นเอาไม้ไผ่ในห้วยนี่
อันนี้มีนี่
เอามานำมื้อนี้ พอว่าสิให้มันไหลกบ
มาสวนคือเก่า มาสวนมันเนาะมื้อนี้เนาะ มันผักมื้ออื่นก็โรงเรียนเข้าแล้วก็บ่ได้มาเลย อะไร อย่านางนะ จะพ่อชอบคนสิเอาจักหน่อยใส่ถุงมา
ได้หลายอยู่
สวนมันกะ มันหกกะสิเป็นหยังหกอยู่หลุมนี่ ย่านแต่เครือแล้วคันตัวใดมีเครือแล้วก็ซับ นั่ง
เครือแบบเนี้ย
ร้อนเลยนั่งไป
<laughs> ท่วมหัวหมดเลยมันกะ
ตัวนี้ว่าสิเฮ็ดทางให้บอกบ่ได้ปลูกใส่ เพราะเราสิเอาทางรถไถเข้ามา แล้วก็บ่ได้ปลูกใส่
ดุกดิก เอามา มาลากบได้ไหมนี่
มันเต็มแล้วบอกบวบ บักถั่วเจ้าบ่แม่นอันนั้นหมดเลย
บ่ทันได้ดอก
ยังบ่
คือว่ามันอยู่ละพัดเยอะ
แน่บ่เห็นแล้วบัดนี้ ไปหาเห็นแต่มัน บ่อึดชมเนาะ ย่านแต่บ่มีห่มว่าเฮา
พาพี่น้องมาเลาะสวนมันเด้อมื้อนี้ <laughs> กะฝนตกหลายมื้อเลยพี่น้อง บ่ได้ไปไส ซักเครื่องไว้อยู่เฮือนเลยมื้อนี้ คันฝนตกก็จักสิไผสิกู้ให้ ฝนตกหลายมื้อเลย
เนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย ว่ามาเฮ็ดเวียกแต่ก็ยังบ่ได้เฮ็ด สะออนยานางเก็บยานาง
แม่น มื้อนี้อีพ่อเพิ่นพามาอันเสียหญ้ามัน
เสียเครือ ทางเครือมันขึ้น
ทางเครือมัน นี่
บ่ได้ถืออันนั้นมา เสียมอยู่พุ้น
แม่ มันหล่มนำ ฮะ ต้นมัน มันอันนี้ ยอดมันอันนี้บ่คะ เอามาลวกกิน
เอาไปกินละ
อ่ะ เป็นดอกอันใด
นั่นมันลาวเฮามานั่น ดอกอันมันอันนี้นะ ดอกเขาเจ้าเก็บไปขายค่ะ
เออ
เดี๋ยวยังไม่ได้ดอกอันนี้ ไปเด็ดยอดมันหัวมันไม่ได้ค่ะ
ดุกดิก เอาตัวป่วนมานำมื้อนี้
ออกมา <laughs> ย่านบ่มีห่มว่าซั่น ตอนมันขึ้นบ่เข้า จะยุงจะวิ่งลายอะลิ เอาง่ายๆ ก่อน ง่ายๆ อะลิ ปวกอันนี้ตายบ่ละ
หืม
คันบ่ตายแล้วขุด
ตายแล้วได้ไผไหม
ตายแล้วเนาะ คันบ่ตายแล้วขุดมือให้ปลาเขานะ เอาลงปลา
เมื่อเช้านี้เห็นเขามาขายเห็ดปวก
ฮะ
มันเถอะ
เช้านี้เอาเจ้าคือบ่เอา
ขี่รถไกล เห็ดปวกหวย
เดียวนึง
ยังไหม
ที่เป็นยานั่งนี่แล้วก็ ว่าบ่จะปลูกบวบอีหยังบ่หกครับผม
เอาเห็ดปวกไอ้นี่แหละไก่กลางตอนนั้น
โคนตัวคนอยู่
คนตัวนี้นะ
มันอีหยังอันนี้ซ้ำกกไม้
ปลา
มันสูงแท้
ใช่เคยมักบวบอีพอแท้นี่
นี่แหละหมกบวบพอจะเก็บนี่ดิ
มักถั่วได้อเคยมักถั่ว
อยู่ข้างใน เออ ใช่กันนะคะ มักถั่วมักแตงถั่วมักแตง
ผู้
อันนี้งามมันปลูกเขาตายบนน้ำมันเนาะ ถั่วนี่มันเป็นดอกซ้ำเลย
มักถั่วอันนี้กะ จะโดนแล้วบ่ได้เป็นดอก
ถั่วก็เป็นหยังอะนะ
มันงามต้นไม้งามนี่ ใบเหลืองๆค่ะใบมักถั่วเด้อพี่น้อง
ยามเป็นหมากก็เราได้ปีนขึ้นเอานี่เนาะ
มันสิเป็นอยู่บ่แม่
ฮะ
คือเหลืองคือสิตายนี่ ฮะ มันมีแมงไหม้เจาะ
แมงไหม้บ่
หญ้ามันหลายมันงำกัน
ไปเด้เห็ดปวก
เห็นจะโดนยังบ่เป็นดอกเทื่อ
มาหาบ่เก่าออกไปไกล <laughs> ออกตั้งแต่เดือนนั่นพุ่น
เดือนได้จึงได้กลอันนี้
เด้อพอตัวดังไฟลุกแล้วเด้
บ่แม่ ต้นมันนี่เดือนได้กล
แล้วพอตัวว่าขวบเดือน4เดือน5บ่
4เดือน5
สองหาหมูนี่แหละเขาก็ยังบ่เคยปลูก ลองเบิ่งนี่แหละ ถ้าก็เห็นหัวขะยิขะยะแล้วก็พอเดือน12สิบ่ใหญ่บ่ เดือนได้เฮ้ย
โอ้ย มาตกขึ้นมาขนม
พากันเฮ็ดเวียกได้บัดพี่น้องบัดนี้ <laughs> ถือเสียมกับผ้ามาสองอันพี่น้อง อีพ่อกับอีแม่ ทางสนองคอนกาสิริงามมันอยู่พี่น้อง อีพ่อเพิ่นบอกให้ดิออก ให้แดดมันเข้าสอง
แดดเขาส่อง
ส่องให้มันถึกหัวมัน
วิชาการบอก
สิบ่ตายบ่แม่
วิชาการพอบ่
เห็นอีพ่อเห็ดอยู่ได้แถวนะ
วิชาการบอกอัน
เพิ่นว่าแดดมันเข้ามาส่องถึงหัวมันละกาหัวมันสิเติบโต ก็เลยเฮ็ด <laughs> มันก็บ่หกปานใดคันถ้าเราเอาออกแบบนี้กะ
มันยังตัวนี้ น้ำตาย่อยที่ฉันพอแต่ว่าคนตาโยน
<laughs>
พัดเพิ่นจ้ะ ตอนนั้นบางคนนั้นก็ซ้ำนึงนั่นแหละเนาะ มามันพอโคตรมันขุดหัวมันออก
เพียงแอวนี่มาตอนนะ มาพร้อมอันตุกพาหลานมาลิน
เนาะ
ฮะ
มาขุดบ่หัวมันก็
ใช่
หัวใหญ่เอามากิน
อีพอเพิ่นบ่ให้ขุดเด็ดขาดเด้พี่น้อง เพิ่นหวง
มันบ่ได้บ่อันนี้
ขุดลองมึงดู
ฮะ
อีแม่ว่าอย่าขุดเมื่อกินอีพอให้
ลักเอาลักเอา จานง่าย อันนี้นั่งดอกอันนี้
ค่อยๆเด้อ ป้าใหญ่เนาะ
ปอ
ป้าแม่ต้นน้อยๆนึง
ใจ เฮ้ย ต้นน้อยๆนี่ซับกระโดดแท้
แถวนี้
ผม หัวเป็นใหญ่เนาะ
แถวนี้เฮากับไอ้กุ้งเนี่ยปลูก
ก็บ่ได้ใหญ่เนาะกกบ่ได้ใหญ่เนาะ
ตำลังหมู่ บ่ใหญ่น้อยๆนึง
โอ้หัวกระโดดแท้อันนี้
หัวใหญ่
ว่ามันสิบ่เป็นหัวได้นี่ เพราะว่าหัวใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวได้นี่เนาะนาง อ่อนซ้อนแล้วบัดนี้ เดี๋ยวว่าซับไปกับบ่มีหัวซัว บ่ได้อยากอนามัยให้เพิ่นเด้อ ขุดเองแล้วปีนี้เนาะ
ไหวบ่ขุดเอง
ไว้ ต้องพาโรงเรียนไปขุดพู้นแหละ บ่ไหวแล้ว อย่าบุกมาเบี้ยวไปกันในสวนมันนี่เหรอฮะ
ขอเห็ดแบบนี้ลงเลยพี่น้องหูดลงเลย
มันมีเครืออะไรเอาออกรถแล้วเออดึงเครือหัน ข้อยคิดว่าสิบ่มีหัว
ลืมถือถุงมือมา
ต้นน้อยๆหนึ่งเนาะ สับบ่มือนี่ลำมันหัวทั้งว่าบักใหญ่ๆหนึ่ง อันนี้เจ้าพันธุ์เนี่ยบูจากสื่อมัน
ชิบ่เป็นหยังบ่แม่เอางามันออกนี่
พอจะว่าเอาออก
ไผหูก็บอกไอ้เด้อพี่น้อง
บ่เคยปลูกนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> คิดเองแล้วก็เฮ็ดเองอันนี้
เออขอให้แสงแดดเข้าวะ
<laughs>
แนะนำมาหน่อยเด้อ FC
แม่น
ทุกคน
ที่นั้นหนังสือกะแสงแดดหล่อเลี้ยงได้ หล่อเลี้ยงพืช มันถึกแสงแดดแล้วมันอาจสิเติบโตก็มี
แล้วจังหน่อยอันใกล้สิเที่ยงสิลงไปหาหน่อไม้เนาะ
หาหน่อไม้อยู่ห้วยพี่น้องสิลงไปอาบน้ำห้วยเลย
หาหน่อไม้หาแกง โอ้ข่อยต้องตะลักขุดโอ้ต้องสิให้แล้ว
แม่มีแต่ลักขุดพี่น้องอีพอเห็นอีพอหายแล้วนี่
โอ้ พี่นะ พี่ พี่
กล ต้นมันขึ้นมาคือสิ
อ้ายพี่ก็มีอีกแล้ว โอ้ตายตายตาย
ป้าหอดพี่
บ่ได้บ่ได้พี่พี่ อ่ะติ่งขึ้นมายาวเลยวะ
หอดผมบ่จัก
พี่พี่แตกฮอดพี่ อย่าอย่าเดี๋ยวมันให้
ได้อีแม่สับ
อ้าวสับแล้ว นี่ก่อนี่นี่นี่สัมปบึง หัวมันยังเป็นติ่งเป็นติ่งไปอันนี้
หลุดลงเลย
เด้ปวกตัวนี้ได้เลยเด้อ
ฮะ
นี่นี่นี่
หัวปวกหัวเกลือปลา
เออ บ่ขุดเอาก่อน เอาตัวหัวมันเกือบปลา เมื่อเราไม่หิวเอาได้ละ ได้ละหัวไงนึง
เอาละ
ขุดเด้อมันเกลียดเด้อ
หูจักสิมาเห็ดอันนี้ก็ถือถุงมือมานั่งเลย
จะไปถือว่า
ไม่ถือ ตะลุดลงเลยพี่น้องมือ <laughs> เห็ดหน้าแหละแล้วก็ปลูกมัน จนหน่อยก็เกี่ยวเขาอีก
แล้วแม่ก็เอาที่ ไปเกี่ยวข้าวเราก็ไม่ได้มาใกล้แล้วนี่
ถามมากลวัดเดียวมา
เข่ากระถอกเลยนะ
เด้ เอางามันออกแล้วก็แป้นแน่เนาะ เหม็นควรเพราะว่าบ่จัก
ต้องใส่คันใหม่คันมือมันอยาก ไปด้วย เอาเชียร์ให้โชว์ไปให้ไป
เห็นต้นหญ้าเก่าออก
เฮ็ดไปจ้างเหรอ เฮ็ดแล้ว
ต้นเครือนี่มันขึ้นนะ
หัวขยะขยะ ทองขนาด
ฝนมาแล้วด้วยพี่น้องวันนี้
ใส่เสร็จเลย
แข่งฝนเลย นี่แม่กะเสียหญ้าออกอีกพี่น้องส่วนน้องคอนกะลิหญ้ามันออกเลย เจ็บเบิดมือ ฝนตกทำแล้ว ฝนแฮงเลยพี่น้อง บัดนี้ แฮงเข้าแฮงเข้าแล้ว น้องคอนกะลี้ในฮ่มต้นอันนี้แหละพี่น้อง ต้นมันนี่แหละ แล้วไปครึ่งหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งฝนกะตกหนัก <laughs> เปียกไปแล้ว บ่มีบ่อนอยู่แล้วพี่น้องบัดนี้ สิได้อยู่ซ่อนอยู่ตามต้นไม้แล้วพี่น้อง เพราะว่าเถียงเฮากะบ่มี กระตูบน้อยยังบ่ทันเฮ็ดเทื่อเนาะ ฝนตกหนัก สิเมือได้บ่พี่น้องบัดนี้ ทางกะเปื้อนอีหลี ฝนตกสิแฮงเปื้อนแล้วบัดนี้
ใบมันออกเด้อพี่น้องเอ้ย ใบมันจักถูกต้องหรือบ่เนาะพี่น้อง
แม่น ไผฮู้กะบอกแหน่เด้อพี่น้อง
ถ้าว่า FC ผู้ใดเนาะ <laughs> ผู้ใดถ้าเคยปลูกมัน แม่เพชรนี่เอาอันลิใบมันออกนี่ มันถืกบ่เนาะ หรือแนวใด
แม่น ย้านว่ามีผลกระทบบ่หรือจั่งใดกะบอกแหน่เด้อพี่น้อง
ถ้าว่าบ่ถูกต้องก็แนะนำมาได้เด้อ FC เด้อ
แม่น เพราะว่า
ติเตือนมาได้เด้อ
อันนี้กะ
แนะนำ แม่เพชรบ่ฮู้ บ่เคย
หากะเคยเฮ็ดปีนี้แหละพี่น้อง กะบ่ฮู้จักว่าลิง่ามันออกนี่ถืกบ่หรือว่าเป็นแนวใด
หรือว่าลิง่ามันดีบ่ แม่น หรือว่าบ่ลิ ตัวใดสิได้รับหมากผลดีเนาะ ก็แนะนำมาเด้อ FC ทุกๆคน ผู้ใดที่เคยปลูกเนาะ FC คนใดที่เคยปลูกมันพี่น้อง นี่บ่ฮู้จัก อันนี้เป็นพ่อใจเป็นคนแนะนำ <laughs> ฝนตกเปียกเป้ไปแล้ว
ก็แล้วไปแล้วครึ่งหนึ่งพี่น้อง น้องคอนลิง่ามันออก
FC ผู้ใดเคยปลูกแนะนำมาได้เด้อ ก็ยังบ่สายเกินไป
เครือหมากถั่วที่มัน
ส่วนนั้นก็ยังหลายอยู่เนาะ ถ้าว่าเพิ่นเคยปลูกว่า เอาใบออกมา เอาอันนี้ออกเป็นบ่ดีเด้อ บ่ได้รับหมากรับผลดี แล้วก็สิยาได้นี่ ก็ยังบ่สาย ส่วนหม่องนั้นก็ยังหลาย ยังบ่ได้ลิพี่น้อง แนะนำคอมเมนต์มา ใส่ช่องน้องคอนเด้อพี่น้องเด้อ
พากันลี้อยู่ฮ่มต้นไม้พี่น้อง ฝนตก อยู่เฮือนก็จักไผกู้เครื่องให้ตอนนี้ <laughs> เครื่องก็ตากไว้อยู่นอกค่ะ
หักแล้วบัดนี้เนาะ
ไอ้กังสิเห็นอยู่บ่
อย่าบ่อยู่หั่นติ
<laughs> กะจักหน่อยกะสิพากันลงไปหาหน่อไม้พี่น้อง เฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดกินตอนเที่ยง กะสิเฮ็ดเป็นคลิปต่างหากเด้อพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้มันกะยาวเติบแล้ว
กินข้าวป่านั่นล่ะเนาะ
แม่น กะจักหน่อยพู้นแหละพี่น้อง กะสำหรับคลิปตัวนี้กะสิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากช่องน้องคอนสวรรค์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง
ฝากช่องน้องคอนสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบอกขอบใจเด้อที่มาติดตามรับชม และมาเป็นกำลังใจให้น้องคอน ขอบใจหลายๆ เด้อ
ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี
สบายดี